สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ตอนนี้ช่องของเราก็จะมาทำนายดวงชะตาด้านความรักให้กับชาวราศีตุล ช่วงครึ่งเดือนหลังมีนาคม 2562 เราเริ่มมาดูกันเลยครับ ครับผมเราก็เลือกไพ่กันครบแล้วนะครับมาดูกันเลย เจ้าชะตาราศีตุลเวลานี้ ดูความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยไพ่อัศวินดาบมาเลยอะ ดูเหมือนว่าไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรใดๆกันหรือว่า จะทำอะไรกันตอนนี้อารมณ์พวกคุณนั้นเหมือนจะ ร้อนอารมณ์ร้อนกันมากนะแล้วก็ทำอะไรรุนแรงดุดันดุเดือดกันมากเลย บางทีอาจจะมีปากเสียงอะไรกันก็ได้นะช่วงเนี้ย แต่ว่าใน ปัญหาการขัดแย้งใดๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวพวกคุณเนี่ย มันจะมีคนใดคนหนึ่งนะที่ เป็นฝ่ายยอมนะ เนี่ยคนหนึ่งแรงอีกคนหนึ่งเขาก็ยอมเสียสละ ความรู้สึกส่วนตัวไม่อยากที่จะไปสู้เอาชนะค้าคานใดๆอ่ะ เนี่ย ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับเพราะว่ามีฝ่ายหนึ่งที่เขาเลือกที่จะยอมอ่ะฝ่ายหนึ่งแรงก็ยอมถอย แต่ว่าไอ้การ เนี่ยคนที่ยอมอ่ะฝ่ายที่ยอมเนี่ยดูเหมือนว่า เขาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะยอมรับกับสิ่งที่มันไม่ดีที่เกิดขึ้นที่เขารู้สึกเสียเปรียบหรือรู้สึกเสียใจอะไรนะ จริงๆแล้วในใจลึกๆเขาอ่ะเขาก็ ต้องอดทนแล้วก็ อยู่ท่ามกลางปัญหาที่รายล้อมตัวเขาอ่ะ เนี่ยเขาต้องพยายามเนี่ยเสียสละอดทนอยู่จุดเนี้ยเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยได้สิ่งที่ต้องการไปอ่ะ ก็อยากให้พวกคุณเนี่ย ระมัดระวังกันให้ดีครับหากมีสิ่งใดๆที่ต้องมาขัดแย้งแล้วก็ โต้เถียงกันเพื่อหาทางออกกันอย่างเงี้ยอยากให้คุณใจเย็นๆแล้วก็เห็นใจอีกฝ่ายหนึ่งให้ดีๆอ่ะเพราะมันจะมีฝ่ายหนึ่งที่ยอมเสียสละแล้วก็จมอยู่ในความทุกข์อ่ะ แล้วก็ หากมันเป็นอะไรที่รุนแรงกันมากเกินไปนะครับบางทีเนี่ย ไพ่ Tower มาเนี่ยมัน ถ้าอย่างร้ายเลยนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการแบบ ความรักอาจจะถึงขั้นล่มสลายไปเลยก็ได้นะการ เนี่ยอาจจะยอมถอยอะฝ่ายหนึ่งอาจจะรุนแรงทำตัวแรงมากอะคนหนึ่งก็รู้สึก ยอมแพ้ล่าถอยออกมายอมอยู่ในจมความทุกข์ไว้อะ เนี่ยหรือไม่บางทีเนี่ยไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับพวกคุณตอนเนี้ย มันอาจจะเป็นอะไรที่เข้ามาฉับพลันนะเหมือนกับอยู่ดีๆก็ได้รู้เหตุรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างกัน ในความสัมพันธ์ขึ้นมา เนี่ยมันเป็นอะไรที่รู้ขึ้นมาทันทีทันใดแบบทำให้เกิดปัญหาข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะ ไม่ตอนนี้ไพ่ Lovers มันมาตรงสถานการณ์ตอนนี้นะ อันนี้มองได้สองแง่ครับก็คือ อย่างแรกเลยอะที่บอกว่ามีฝ่ายหนึ่งรุนแรงและอีกฝ่ายหนึ่งยอมเนี่ย แล้วก็ยอมจมอยู่กับความทุกข์เนี่ยก็เพราะว่า มีคนนั้นอะเขามีความรักหลงไหลในตัวคู่ของเขาอะในความสัมพันธ์อะคือฝ่ายหนึ่งอะรักมากอะถึงกับยอมทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะ ยอมมาอยู่กับตัวเองเลยเลือกที่จะยอมแพ้นี่คือทางหนึ่งนะครับอีกแง่หนึ่งอะที่บอกว่า มันจะมีอะไรที่ รับรู้กันอย่างกระทันหันฉับไวช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแย่ๆพวกรักสามเศร้าใดๆขึ้นมาก็ได้คุณอาจจะรู้สึก มีความ ขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องเนี้ย เนี่ยแต่ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามอ่ะการทะเลาะเบาะแว้งของพวกคุณเนี่ยมันจะมีคนหนึ่งยอมแล้วก็ เหมือนกับไม่อยากจะต่อล้อต่อเถียงอ่ะแต่มันก็ทำให้ สถานการณ์ของความรักของพวกคุณเนี่ยมันก็เหมือนหยุดนิ่งชะงักลงไปอ่ะ เนี่ยมันจะดูเรื่อยๆเอื่อยๆ ไม่เดินหน้าอย่างเต็มที่นะความรักพวกคุณในตอนนี้มันจะดูชะงักไป อุปสรรคและปัญหานะครับ เนี่ยครับคนหนึ่งเนี่ยฝ่ายที่ เลือกที่จะยอมมาจมอยู่กับปัญหาเนี่ยมันมีการ อยู่นิ่งกับตัวเองอ่ะหยุดอยู่กับตัวเองไม่ยอมเปิดเผยความรู้สึกใดๆในใจตัวเองออกมา ถ้าหากว่าคุณก็มีเห็นปัญหาจุดนี้แล้วมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะก็อยากให้คุณสังเกตแล้วก็ เอาใจเขามาใส่ใจเรากันหน่อยนะครับ เวลามีปัญหาทะเลาะกันมาเนี่ยก็อย่าถึงขั้นอยากเอาชนะคัดค้านกันมากอ่ะเพราะว่ามันถึงคุณเอาชนะไปเนี่ยมันก็น่าจะ ส่งผลให้คู่ของคุณหรืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันจะต้องรู้สึกมาจมอยู่กับตัวเองจมกับ ความทุกข์แล้วความรักมันก็ น่าจะมีความเปราะบางเกิดขึ้นนะความสั่นคลอนของความรักมันน่าจะเกิดขึ้นมาได้ อาจจะมีผลเสียนั้นเหล่านั้นเกิดขึ้นมา เนี่ยครับว่า เนี่ยจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เขา อดทนเก็บเงียบอยู่กับตัวเองอ่ะพยายามกดข่มความรู้สึกตัวเองเอาไว้อ่ะไม่ยอมเปิดเผย ความต้องการใดๆขึ้นมาเนี่ย ผมเห็นรู้แล้วแล้วรู้สึกเห็นใจคนคนนี้เลยนะเหมือนว่าเขายอมเสียสละมากอ่ะเพราะว่าเหมือนกับรักมากอ่ะ รักมากยอมที่จะโอเคยอมเสียเปรียบยอมอยู่ในจมความทุกข์เพื่อให้ คนรักอีกคนนึง ในคู่เขาเนี่ย ได้ชัยชนะไปได้มีความสุขไปอ่ะแต่เขาต้องมาจมอยู่กับความทุกข์เนี่ย ดูแล้วเป็นการเสียสละที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เนี่ยครับ ฝ่ายที่เป็นคนยอมแพ้เนี่ยเขารักมากอ่ะเขาก็อยากจะ ยึดมั่นถือมั่นในความรักครั้งนี้ให้มันดำเนินการต่อไปได้อ่ะถึงแม้จะมีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นในใจก็ตามแต่เขาก็ยังคง ยิ้มสู้กับความรักอ่ะทำหน้าที่ เป็นคู่รักที่ดีอยู่ เนี่ยเขายังมองความรักเป็นสิ่งที่ดีที่สวยงามอยู่สำหรับชีวิตเขาอ่ะ แล้วเนี่ยก็ เนี่ยจากการที่ยอมแพ้เนี่ยมันก็น่าจะส่งผลให้ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยมันก็ยังเดินหน้าต่อไปได้นะเพียงแต่มันอาจจะดูเหนื่อยๆช้าๆเอื่อยๆไปบ้างอะเพราะว่ามันก็มีการทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ เนี่ยยอมแพ้กันเพื่อให้ อย่างน้อยก็ ลดความร้อนแรงในการมีปากเสียงกันนะแล้วก็ความรักมันก็น่าจะแก้ปัญหากันได้ครับหากมีปัญหาใดๆเนี่ยก็อยากจะเอาใจช่วยนะเพราะว่า คุณต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ต้องจมอยู่กับความทุกข์แน่ๆแต่ว่า เป็นการอดทนเสียสละเพื่อให้ความรักมันดำเนินไปได้ เอาใจช่วยครับนี่คือภาพรวมนะครับทีนี้เราจะมาดูให้กับคนโสดกันบ้างครับ คนโสดเวลาเนี้ยดูเหมือนกับว่า คุณน่าที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างอย่างเด็ดขาดขึ้นมา เนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างเด็ดเดี่ยวและเด็ดขาดมาก เนี่ยไพ่8ถ้วยนะครับ การตัดสินใจของคุณเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวกับการเลือก ออกจากจุดเดิมๆที่คุณเป็นอยู่อะ ปัญหาเดิมๆอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะเลือกถอยออกมานะ เดินออกมาแล้วมันก็ได้ไพ่เดอะซันนะ การที่คุณเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างเด็ดขาดเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองจากจุดเดิมๆเนี่ยมันน่าจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ใดๆของคุณเนี่ยมันน่าจะมี อะไรที่ดีขึ้นชัดเจนเด่นชัดหนทางทางความรักของคุณนะ มันจะชัดเจนมากขึ้นนะจากการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณนะ เนี่ยครับมีความเด่นชัดมากขึ้นแล้วก็ไพ่2ถ้วยมาอีกอะ ตอนนี้ความรักดีๆคุณอาจจะได้พบกับ ความสัมพันธ์ดีๆความรักดีๆคนรักที่ดีเนี่ย น่าจะเข้ามาในชีวิตคุณได้นะอะไรดีๆเนี่ยมันน่าจะเข้ามาหลังจากที่คุณตัดสินใจเปลี่ยนแปลง จากสิ่งเดิมๆที่มีปัญหาอยู่เมื่อก่อนนะ ก็ขอเอาใจช่วยนะสำหรับคนโสด ทีนี้เรามาดูให้กับคนโสดสนิทกันบ้างครับว่า แนวโน้มของคุณจะเป็นอย่างไร ครับไพ่คนโสดสนิทนะครับ ตอนนี้ดูแล้วคุณดูมีความอุดมสมบูรณ์มีความพร้อมในตัวเองมากเลยคุณพร้อมจะเป็นคนรักที่ดีนะคุณเป็น เหมือนผู้ให้อ่ะเพราะคุณมีความเนี่ยไพ่ใบนี้มันบ่งมาถึงคนที่ มีความเป็นแม่สูงอ่ะ อย่างน้อยคุณก็มีจิตใจที่ดีแล้วพร้อมที่จะดูแล ให้ความรักให้กับคนอื่นได้นะ เนี่ยคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยแหละแล้วทีเนี้ย มันได้ไพ่เดอะซันมาครับตอนนี้หนทางทางความรักของคุณเนี่ยมันน่าจะมีอะไรชัดเจนขึ้นมานะก็เรียกว่ามีแนวโน้มสูงครับที่ว่าจะมีใครเข้ามา ในชีวิตรักของพวกคุณได้อะ ก็ขอยินดีด้วยครับหากมีเข้ามาจริงๆเนี่ย แนวโน้มมันดีมากเลย หากมีใครเข้ามาเนี่ยอาจจะมาทางด้านการงานนะครับเนี่ยไพ่หนึ่งไม้อะโอกาสทางการงานหรือการไปติดต่อการเดินทางประสานงานต่างๆเนี่ยคุณน่าจะได้พบเจอคนดีๆอะ ไม่แน่นะครับนี่อาจจะเป็นลักษณะของคนที่คุณเจอก็ได้คืออีกแนวทางหนึ่ง ไอ้ความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นช่วงนี้เนี่ยไพ่ได้ไพ่เดอะสตาร์อีกอะ คือยังไงก็แล้วแต่สิ่งที่เข้ามาในชีวิตคุณตอนนี้นะสำหรับคุณคนโสดสนิทนะมันน่าจะเป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็ นำมาซึ่งความสุขความหวังในใจของคุณนะมันจุดประกายให้คุณอยากที่จะเดินหน้าทางความสัมพันธ์กับคนคนนี้ หรือไม่ก็คนคนนั้นแหละเขารู้สึกอย่างนี้กับคุณ เรียกได้ว่ามีแนวโน้มที่ดีครับสำหรับคนโสดสนิทยินดีด้วยครับ โอเค ทีนี้เราก็จะมาดูให้กับคนมีคู่กันบ้างนะครับ สำหรับคนมีคู่นะครับ ไพ่ที่ออกมามัน คือเนี่ยไอ้ข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์พวกคุณก่อนหน้าเนี่ย มันก็ส่งผลให้ตอนนี้จิตใจของพวกคุณคนใดคนหนึ่งน่ะ แบบมีความลังเลในหนทางที่จะไปอ่ะรู้สึกเหมือนไม่เห็นทางออกอ่ะ เนี่ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เลือกที่จะ อดทนอ่ะ อดทนยอมเสียสละนะด้วยความหวังที่ว่า หากเราเป็นฝ่ายเลือกที่จะยอมอยู่กับความทุกข์อ่ะ คุณก็มีความหวังว่าความรักมันน่าจะดำเนินการต่อไปได้อ่ะ แต่แล้วมันก็เหมือนกับ ไอ้โอกาสใหม่ๆที่เข้ามาทางความสัมพันธ์พวกคุณเนี่ย การที่คุณยอมเนี่ยเหมือนกับยอมให้อีกฝ่ายหนึ่งนะเขาได้เห็นหนทางเส้นทางใหม่ๆหรือเปล่าอ่ะ แปลก คุณเห็นความหวังใดๆในความรัก คุณน่าจะเป็นเรื่องความคาดหวังในใจคุณนะว่าคุณหวังว่าการที่คุณยอมเสียสละเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยกลับมาเห็นใจคุณได้อะแต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย การที่คุณยอมให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยได้มีโอกาสดีๆทางความสัมพันธ์ต่างๆเข้ามา มันก็อาจจะส่งผลให้ เนี่ยความ ผิดหวังเสียใจความพ่ายแพ้ทางความรักมันก็อาจจะเกิดขึ้นมานะ หรือบางทีอาจจะไม่ได้แย่ถึงขั้นต้องเลิกกันนะครับแต่ว่า เนี่ยครับคุณ ยอมจะเสียสละตัวเองอะ ด้วยความหวังที่ว่า มันอาจจะทำให้ความรักคุณดีขึ้นได้นะ เลือกที่จะให้ อีกฝ่ายหนึ่งอะเขาได้มีโอกาสอะไรใดๆเข้ามาในชีวิตอาจจะเป็นนั่นการงานก็ได้นะยอมเสียสละเขาไปทำงานทำการอะไรของเขาเนี่ยมีภาระหน้าที่การงานของเขา นี่คืออีกทางหนึ่งนะครับ แล้วคุณก็ต้อง เนี่ยหากมีปัญหาเคยทะเลาะเบาะแว้งไม่สามารถลงรอยอะไรกันได้เนี่ยคุณก็เลือกที่จะเป็นฝ่ายถอยออกมา แล้วก็มายอมแพ้ให้เขา ได้ ทำในสิ่งที่ดีๆในชีวิตของเขาอะคุณยอมถอยออกมาดีกว่าให้อีกฝ่ายมีความสุข แต่ถ้าเป็นทางแย่ๆแบบ แย่สุดๆไปเลยแล้วก็นะ ก็คือเนี่ยแหละคุณ มีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันน่าจะ เหมือนจะไปต่อไม่ได้มีความลังเลในหนทางข้างหน้า แล้วคุณก็อยากที่จะ เหมือนกับมองหาโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตความรักของคุณนะมันคงจะมี หนทางใหม่ๆเข้ามากันนะ เนี่ยคุณก็รู้สึกถึงความหวังมีความหวังใดๆเกิดขึ้นเลยในโอกาสที่จะเข้ามาครั้งนี้ แล้วก็โอเคในเมื่อ มันไม่สามารถตกลงอะไรกันได้ในช่วงนี้ก็เลยยอมถอยออกมาดีกว่าเพื่อไปหาอะไรดีๆ ที่มันจะสร้างความหวังความสุขในชีวิตของคุณในอนาคตอะตอนนี้คุณเลยเลือกที่จะยอมถอยออกมา ไปมองอะไรดีๆที่ข้างหน้า นี่คือทางที่แย่แล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ของใครๆนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ